โอเคนะครับ กลับมากันต่อกับ Minecraft ผมก็ได้ไปลง skin ใหม่เพราะ skin เก่ามันขี้เน่า มันไม่สวย เนี่ย นี่ผมก็ลง mod ลง shader ไปนะครับ เฮ้ย too many ไม่เอา เย็ดเคโนบิตะตีกอง <coughs> โอเค เราจะมาสร้างบ้านกัน สร้างบ้านกัน แถวนี้แหละ แต่ไม่สร้างในนี้ ตรงนี้เป็นฟาร์ม ก่อนอื่นตัดไม้กันก่อน เราต้องการไม้จำนวนมาก อ้าว พี่ไม่มี pickaxe เอ้ย ไม่มี axe โอ้ ไม่มีไม้ด้วย ใช่ ต้องไปโดไม้ เราจะไปโดไม้กัน ดื้อ ตือ โอเค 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 square wood เราจะเอาดีไหม คำตอบคือไม่เอา ที่แน่ๆคือ มันน่าจะหวาดเสียวไปนะ เผื่อมันมีแม่มดล่ะครั้งเนี้ย เราก็ซวยไป เดือ ดือดือ เย้ ไม่มี Optifine Zoom โอเค โห ไม้เยอะมาก ตรง เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอน ตัดไม้พวกนี้เสร็จ โอเค โอเคนะครับ ตัดเสร็จแล้ว เราก็ได้มาหมดแล้ว กลับกัน เดี๋ยวเหรอ ร้อยสเปรย์โอ้ย มดขึ้น spacebar เฮ้ย มดเจาะ เอาแบบสวยๆดีกว่า เราไม่เน้นความเร็ว ไป กันเบย แต่เราจำทางกลับไม่ได้ นี่ ดูดีๆ ดูดี เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเหมือนใบไม้ปกติเลยครับ เฮ้ย สรุปบ้านเรามันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอละ โอเค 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 โอ้ รู้สึก มันจะไอ้นี่มาก เบย กล่อง <gasps> 1 2 3 ไอรอนอินกับ ตัดไม้ แก ไม่เอา 1 2 3 4 5 6 1 2 3อ๋อหิว ไม่เป็นไรเรามีซุปเห็ด เก็บไว้ แอปเปิ้ล ย่างเนื้อหมูไว้ดีกว่า โอ้โห Iron Man Iron Man เตารีดแมน ตุ๋ย โอเค โอ้โห sapling เต็มเบย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตื้อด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 ื้อ ดื้อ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  1 2 3 4 5เอ้าไม่ถึง อ้าวตก The Walking Dead เอาแค่นี้ก็ไม่ถึง แค่เนี้ยไม่ถึงเหรอ โอ้ย มันยังไงอะ แม่ดูดีๆนะ มันจะมีเงาด้วย นั่นๆๆๆๆแปลว่าตอนนี้เที่ยง อ๋อบ่าย อ๋อ เดือ ไปกันเบย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ย่อ เราต้องทำสร้างบ้านให้เสร็จก่อนเช้า เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้จะบุก เพราะตอนนี้ผมปรับเป็น easy ตายละ ใกล้มืดละ ว่าแต่ลง shader แล้วมันภาพสวยขึ้นเลยนะ แต่มันลายตาตรงต้นไม้นี่แหละ มันเลย5 นาที ยังเนาะ เลยแล้วมั้ง ก็เลยไปตั้งนานละ โอ้ผีบ้าถามแปลก ไป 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 คงดังแล้วนะ โอเค มา คงจะได้ยินแล้วนะ แล้วนะ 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 ชงชย โอ้ย โอ้ คำนี้พูดกับเพื่อนจนติดปาก ชื่อสวรรค์ของแชปลิง
ต้มเฉยๆเลยเนาะไม่ต้องมีน้ำมีอะไรใช่ไหม
Sapling sapling ไม่ใช่แชปลิง
ไม่ใส่ละ
โทษทีครับ <gasps> Creeper เดี๋ยว
นาโนดูหน้าร้านเถอะลูก นาโนดูหน้าร้านได้ไหม
มืดจังวะ โอ้ย สำหรับใครที่ลง shader จะปรับให้มันเป็นแบบเนี้ย ตรงนี้เลยครับ shader ลองใช้แบบนี้ดีกว่า อ้าย เหือก เป็นไรอะ โอเคนะครับ กลับมากันต่อ เพราะว่า มันค้างแล้วมันอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้ค้างแล้ว Minecraft มันก็ปิดไปเอง และเนี่ย เอ็มา ได้ไม้ตั้ง62อันขาดไป2อัน ลืมตัดตรงนั้นอีก2อัน ตรงนั้นและตรงไหนล่ะ แถวนี้แหละ มันอยู่ตรงไหน มันแกะ ทำไมแกะเรืองแสงได้ อู้พระเจ้า โอ้ แสบตา โอ้โห เงายาวมาก อะไรวะ ทำไมเมฆมันเป็นแบบนั้น ขวานก็จะสีเงินเชียว <gasps> Spider ไม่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  ฉันต้องนอน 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 มันมาแล้ว เออ ใช่ ถ้าสมมติคุณลง mod portal และยิง portal อันนึงไปดวงจันทร์ และยิงมาอันนึงใกล้ๆคุณ คุณจะโดดไปดวงจันทร์ <gasps> ต้องนอน ไม่นอนไม่ได้ ยังไม่ได้ตัด ยังตัดไม่ครบ เย้ ไม่ต้องมาพูดกันเลย ไม่ยอมไม่อีก นี่ยกโทษให้ไม่ได้ ย่า เย่ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐอ้าวโอ้พิษอะไรวะ พิษบ้านคุณเหรอ พิษบ้านพ่อเธอ หรือทำไมถึงสั่นแบบนี้ ดูดูดูมันทำ <gasps> จะแตกก็ไม่ยอมแตก โอ้ บ้านนี่มันสวรรค์หรือเปล่า 42 อันแล้วนะ น่าสวรรค์แซปลิงชัดๆ เปียวเปียวเปียว เปียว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 ปอปอปอ ปอ โอเค เริ่มสร้างบ้านกัน ต้องเตรียมไม้ เตรียมไม้ เตรียมไม้ แล้วก็เตรียมไม้ แล้วก็เตรียมขวาน แล้วก็เตรียมของกิน ที่เหลือเอาออกไปให้หมด ดึง นี่ 1 2 3 ตรงนี้ 4 5 ตรงนี้เป็นประตู 6 7 เอ้าทำไมมันไม่มีเสียงวะ ช่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 แหลกจุงเบยแบบนี้มันแหลกจุงเบย แบบนี้มันแหลกต้องถ่าย screenshot โอ้โห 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 ตัดคลิปสักครู่นะคะ โอเค กลับมาต่อ FPS แค่ 19 วันหลังเดี๋ยวไปปรับใหม่ให้มันจะได้ลื่นขึ้น นี่คือประตูหลังบ้าน มืดยัง ตอนนี้ ประมาณเที่ยงตรง เด โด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  นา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  นานา นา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  ก็ ทำไมมันกว้างขวางเยี่ยงนี้ เราต้องทำใหม่ ไม่ใช่ เราต้องคราฟที่ขุดก่อน 1 2 3 4โอ้เยอะ รอดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ ก็ตัดคลิปการขุดดินนะครับ หลังจากนี้ก็มันก็จะไม่ต่อเติมบ้านเลย แค่ขุดดินเสร็จ bye bye โอเค กลับมากันต่อ ไม้มันจะพอไหมเนี่ย ฮะ 64 อันนี่ ไม่พอแน่เลย เดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง ตึง มันเยอะไปแล้ว มันเยอะไปแล้ว มันแย่ไปเลอะ มันเยอะไปแล้ว เฮ้ย นี่มันจะเกิน64แล้วนะ มันก็เกินแล้วไง โอเค คงน่าจะพอนะ29อัน
อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาต่อ โอเค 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 1 2 3 4 5 6 โอ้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 รอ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  โอ้ แหละ พักสักครู่เพราะ FPS เหลือแค่3โอเค กลับมากันต่อ หลังจากความแหลกมาเยือน โอ้หน้าบ้านไม่ต้องมีอะไรมากหรอก สร้างบ้านนี้อาจจะนานอาจจะต่อคลิปหน้าด้วยก็ได้นะครับ เฮ้ยทำผิดทำผิดทำผิดโทษโทษโทษ โทษวอวอโทษโทษแลแลแอะแอะโอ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  ไม้หมก เฮ้ย โอ้โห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 